รวบรวมกำลังใจของท่านให้ทรงอยู่ในอิทธิบาทสี่ คือฉันทะพอใจในธรรม วิริยะมีความภาคเพียรต่อสู้ต่ออุปสรรค จิตจะจิตตะสนใจในธรรมะจดจ่อไม่ละไม่ละทิ้ง วิมังสาใช้ปัญญาใคร่ครวญไปตาม ท่านนักปฏิบัติเพื่อหวังความดีของตน จงอย่าสนใจในขันธ์ห้า เวลาที่ปฏิบัติไปอาการของปีติห้าประการอธิบายให้ฟังแล้ว เมื่อปีติได้หรือยัง มันปรากฏขึ้น มันจะมีกายอาการของทางกายบางอย่างปรากฏขึ้น แล้วก็ถือว่าช่างมัน ว่าร่างกายนี้มันพังไปเสียได้เวลานี้ยิ่งเป็นของดี อย่างเลวที่สุดในขณะที่อารมณ์ของเราจัดเป็นจับอยู่ในกุศล ถ้าตายไปในเวลานี้อย่างเลวเราก็เป็นเทวดา อย่างกลางเราก็ไปพรหม อย่างดีที่สุดเราปณิพาน ถ้าท่านนั้นหลายยังมัวสนใจอยู่กับขันธ์ห้าของท่าน ว่าอาการอย่างนั้นปรากฏอาการอย่างนี้ปรากฏมีความหวั่นไหว อย่างนี้ทำไปสกิโกชาติมันก็ไม่ได้อะไร เพราะว่ายังมีความสนใจกับขันธ์ห้า ทางที่ดีแล้วก็รักษาอารมณ์ใจให้เป็นสมาธิทำจิตให้เป็นสุข ด้วยการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออก เวลาฟังตั้งใจฟังด้วยเคารพ ฟังแล้วก็คิดตาม และจิตคิดอยู่เสมอว่าโลกเป็นทุกข์ ใครควรโลกในปัจจุบันเห็นว่ามันมีความสุขและความทุกข์ มองไปแล้วทุกด้านเต็มไปด้วยความทุกข์ทั้งหมด ประเทศไทยเวลานี้มีข้าศึกทั้งภายในและภายนอก มีโลกมันสุขและมันทุกข์เคารพกัน ต่างประเทศทุกประเทศเต็มไปด้วยความแร้นแค้นเต็มไปด้วยความยุ่งยาก มันเป็นสุขและเป็นทุกข์ เราอยากได้ไหมไอ้โลกประเภทนี้นะ สถานที่นี้แบบนี้เราอยากอยู่ต่อไปไหม ถ้าเวลาตายแล้วเราอยากจะกลับมาเกิดไหมไอ้โลกที่เป็นทุกข์ โลกที่หาความจริงอะไรไม่ได้ มันเป็นอนิจจังหาแต่ความที่มีแต่ความไม่เที่ยง มันเป็นทุกขังถ้าเราจิตเข้าไปจับไปยึดอยู่มันก็เป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาในที่สุดมันก็สลายตัว รักมันไหมถ้ารักมันเราก็เลิกอย่าปฏิบัติมันเลยพระกรรมฐาน ทำให้มันเหนื่อยเปล่าๆถ้าเราไม่รักโลกเราไม่รักร่างกายพอแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกถือว่าปล่อยมันไปชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายไม่เกิดมาด้วยอำนาจของความโง่ เราจะไม่ตายด้วยอำนาจของความโง่ต่อไป เราจะเป็นคนฉลาดคือไม่ติดอยู่ในความรัก ไม่ติดอยู่ในความโลภ ไม่ติดอยู่ในความโกรธ ไม่ติดอยู่ในความหลง ถ้าเราไม่ติดในอาการสี่อย่างนี้เราก็ไปนิพพานพอใจแล้วหรือยัง